วันนี้เราเจอกันดึกมากเลยนะคะ ถ้าที่ไทยตอนนี้กี่โมงเอ่ย เดี๋ยวนะคะ ถ้าที่ไทยตอนนี้ก็จะตี 1 แต่ว่าที่นี่ก็ 5 ทุ่มครึ่ง ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งค่ะ นี่เสร็จจากจัดบูธ ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ ก็จะกลับโรงแรม อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็ยังมีสว่างไสวตรงนี้ก็ดูไม่น่ากลัวค่ะ มีร้าน laundry เห็นไหมคะ มีร้านโทรศัพท์ อุ้ยมีวัดด้วยเพิ่งจะเห็น โอ้เพิ่งเห็นเนาะ ถนนโล่งก็เลยได้มีโอกาสเห็น กราบนมัสการคเนชะพระพิฆเนศของบ้านเรานั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ร้านกาแฟ Coffee House ยังเปิดตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลย นี่ค่ะ ก็ถนนอะไรก็บางตาแต่ว่าร้านรวงปิดเนาะ ก็ดูน่าสนใจว่าก็ดูปลอดภัยดีมียามเฝ้าอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นตำรวจ ตรงหอนาฬิกาก็ดูเงียบ นี่เป็นทางที่เราจะกลับไปโรงแรมกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เจอกันใหม่ นี่ค่ะมีขายไอศครีมน่ากินอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวแวะทาน โอ้เขาปิดแล้ว น่าจะแวะไปกินตรงนี้สักหน่อยแต่ปิดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ